สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมนะครับช่อง Bas fam car และวันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับเจ้านี่เลยครับ Ford Ranger wildtrak 4x4 นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,339,000 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับ เพราะว่าเป็นตัวขับ 4 High Series ของ Ford นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างครับ ด้านหน้านะครับคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้า FORD นะครับมีไฟ 3 จุด แบบนี้ก็นิยมแต่งกันแล้วก็custom สีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวอะไรแล้วแต่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่คือไฟ 3 จุดเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้มีส้ม มีขาวแล้วแต่ชอบนะครับ ชอบหรูๆก็ไปแนวสีขาวเนาะแต่ชอบลุยออฟโรดนะครับดูดีเท่อะไรอย่างเงี้ยก็สีส้มก็ได้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับก็ยังมีการเปลี่ยนกันชนด้านล่างนะครับเป็นกันชนล่างของ Raptor นะครับแล้วก็วาล์วเซนเซอร์มาให้ด้วย 4 จุด ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีการเจาะรูตรงสเปคมาจากโรงงานเป๊ะๆมาให้เลยนะครับ คันนี้มีความพิเศษคือคันนี้จะมีกล้อง รอบคันนะครับเป็น Bird Eye View นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวกล่องเรดาร์นะครับควบคุมความเร็ว Adaptive Cruise Control นะครับทำงานจนถึงความเร็วถึงจุดหยุดนิ่ง ถามว่าตัวเรดาร์ตัวนี้ทำงานด้วยตัวเดียวไหมไม่ใช่ครับ ตัวนี้จะมีกล้อง ADAS นะครับอยู่ตรงกลางด้วยเห็นไหมเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยตรงนั้นนะ อันนี้จะทำงานควบคู่กับ ตัวเรดาร์ด้านล่างนะครับ ในการทำงานของ Adaptive Cruise Control ก็คือคันหน้าหยุดหยุด คันหน้าหยุดหยุดตามคันหน้าคันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้า คันหน้าวิ่ง 80 เราก็วิ่ง 80 ทั้งที่เราตั้งไว้ 120 นะครับ แต่ถ้าคันหน้าหลบปุ๊บ ตัวรถของเราเนี่ยจะวิ่งไป 120 ตามความเร็วที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ มีตัวปรับระยะ 4 ช่วงรถด้วยว่าเราอยากได้กี่ช่วงรถในการวิ่งตามคันหน้านั่นเองนะครับ ต่อมาคันนี้มีไฟหน้า Matrix LED นะครับ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะของ Ford นะครับ เป็น LED Performance นะครับ ตัวนี้จะโค้งตามพวงมาลัยขณะที่คุณเลี้ยวโค้งในถนนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ไฟตัวนี้จะหลบไฟสูงไฟต่ำให้เองออโต้นะครับ ไม่ได้ตบขึ้นตบลงพร้อมกัน แต่ฝั่งไหนมีรถสวนมาก็จะตบฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงสูงไว้นะครับเขาจะคิดเองนะครับ เหมือนมีสมองกลเลย แต่ว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะในการทำงานนะครับ ในการจับป้ายทางเดินถนนทางเดินรถนะครับ ก็จะ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นการควบคุมทั้งหมดนะครับ อ่ะและคันนี้นะครับก็ยังมีการใส่คิ้วล้อ Raptor เข้ามาอีกนะฝั่งนี้นะ ให้รับกับกันชนหน้าด้านหน้านะครับ นี่เห็นไหม จะ 6 นิ้วก็ไม่ 6 นิ้วจะ 5 นิ้วก็ไม่ 5 นิ้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะต่อมาครับคันนี้ก็มีการใส่ล้อแม็กยางนี่ครับเป็นยางโตโยต้านะครับ Open Country นะครับเป็นตัว AT นะสเปคตัวนี้อยู่ที่ 275 ทับ 55 R20 นะครับเป็นสเปคยางใหญ่ แต่เงียบไม่ใช่ยาง RT นะ ถ้าเราอยากให้เท่กว่านี้นะครับ หรือว่าชอบสไตล์เรียบๆขับง่ายๆ ผมแนะนำเป็น AT นะ แต่ถ้าเราชอบสไตล์ออฟโรดหน่อยก็เปลี่ยนเป็น RT ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Mac Oasis นะครับลายผมเรียกว่าก้ามปูแล้วกันนะครับนะมันจะเล็กๆเล็กๆอย่างนี้เป็นก้านวายไม่ได้เรียกก้ามปูนะครับ อ่ะต่อมานะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ210แรงม้า4 500แรงบิด500แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความแรงมาถึง มหาศาลแน่นอนในการขับขี่นะพุ่งพรวดพราดแน่นอนเวลาคุณแซงนะ อ่ะคันนี้นะครับ Wildtrak หูกระจกก็จะเป็นสี Meteor Grey นะครับ ตัวรถเป็นสีอะไรก็ตามคันนี้ก็จะหูกระจกเป็นสี Meteor Grey แบบนี้นะ ข้างบนก็ยังมีราว รัดสัมภาระเก็บสัมภาระได้อย่างดีของ Wildtrak นะคุณจะใส่ตะแกรงใส่ rack เพิ่มได้เลยนะครับ ปลอดภัยแล้วน้ำหนักได้จริงแน่นอนนะ แล้วก็ด้านหลังมี roll bar นะครับของตัว Wildtrak เพิ่มเข้ามาให้ใช้งานได้จริงนะครับ ทำงานควบคู่เป็น Aerodynamic หรือว่าคุณจะรัดของใช้งานได้จริง ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่ะดูในตัวรถนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าอย่างนี้มี ขึ้นลงเอนหลังเอนหน้านะครับ พนักพิงดันกลับไปหลังหุบไปหรือจะดันขึ้นมาแล้วก็ตกแต่งห้องโดยสารด้วย ด้ายสีส้มนะครับ แล้วก็สกรีนโลโก้ของ Wildtrak เยอะมากหลายจุดมากนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นนั่งให้ดูนะครับ อันนี้ขอ อนุญาตเอาพลาสติกรองไว้ก่อน เดี๋ยวเลอะผมไม่เหยียบนะ อ่ะตรงนี้นะครับ Legroom headroom เหลือเยอะมากครับ การนั่งผมสูง 176 นะครับ นั่งได้สบายมากๆนะสำหรับ Wildtrak ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระให้ด้วยแบบนี้นะครับ วางโทรศัพท์มือถือหรือของที่คุณใช้ประจำวันบัตรเครดิตได้หมดนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นที่วางแก้วมาให้นะครับ หน้าจอเป็น Sync 4A เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ อันนี้คุณสามารถเชื่อมต่อได้แบบไร้สายเลยไม่ต้องเสียบสายแล้ว หรือจะเสียบสายก็ได้นะ เสียบจากด้านล่างนะครับ ก็ทำงานได้เหมือนกันนะ หน้าจอชัดแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Wireless Charger วางชาร์จมือถือได้นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ 10 speed ผมลืมบอกคันนี้แรงมากๆนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-part นะครับ มันจะช่วยผ่อนแรงเวลาคุณขับขี่ เวลารถตะแคงเงี้ย คุณไม่ต้องประคองรถหนัก ประคองรถแค่เบาๆพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานให้ได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ก็ยังมี lane keeping lane centering มาให้ด้วยนะ ดึงพวงมาลัยเข้าเลนนะ เวลาคุณไปเหยียบเส้น ถ้าคุณไม่ตีไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็ทำงานให้ด้วยนะครับ มีระบบ 4 wheel drive นะครับ 4 high 4 low นะครับ 4 high ก็คือปรับได้ขณะการขับขี่ด้วยความเร็วสูง นะครับ ส่วน 4 low ก็ต้องการทำงานขับขี่ขับเคลื่อน4ล้อในความเร็วต่ำนะ คันนี้ก็มีโหมดการขับขี่มาให้ด้วย 6 โหมดนะครับ โหมดธรรมดา โหมดประหยัด เดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดีผมเปิดประตูไว้ โอเค มาดูต่อนะครับ โหมดธรรมดานะครับ แล้วก็ไป โหมดประหยัดนะครับ อันนี้นี่ต้องปิดทางนี้นะครับ โหมดลากจูง โหมดถนนลื่น และโหมดโคลนโหมดร่องนะครับ แล้วก็โหมดทรายนั่นเองนะครับ ในตัวของ Wildtrak 4x4 เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ ออปชั่นมีให้เลือกทุกสภาพถนน อย่างนี้ดีกว่า ผมใช้คำนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อด้านหลัง คันนี้มีไฟ ambient light ด้วยนะ ผมลืมบอก แต่ผมไม่ได้เปิด อุ้ย ทะเบียนสวยนะครับ แต่หันดูไม่ได้นะ ลูกค้ามาจอดที่นี่ โอเคครับ ตอนนี้ครับด้านหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้นะก็ปลั๊กชาร์จด้านล่างนะครับ เป็นไฟบ้านเลยนะครับ นี่เห็นไหมรองรับที่ 220 โวลต์นะครับผมเป็นปลั๊กเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จแบตได้เลยนะ แล้วก็มี Type C Type A มีมาให้ด้วยนะครับครบมากแอร์หลังอิงอุณหภูมิตามคนนั่งหน้านะครับ อ่ะต่อมานะ ไปดูด้านหลัง Wildtrak เนี่ย 4x4 กันแล้วเขาก็ยังมีบันไดมาให้เพราะเป็นรถที่ลุยสมรรถนะ High Performance สมรรถนะสูงพูดง่ายๆนะครับ ไฟด้านท้ายในเอกลักษณ์เลยของ Wildtrak 4x4 ขับมาไกลคุณจะรู้นะครับ เป็น Full LED System เต็มระบบแบบนี้ Blind Spot ในกระจกมองข้างทำงานเพราะว่าตัวนี้เป็นเรดาร์นะครับ คอยจับสัญญาณว่ามีรถแซงมาไหมอะไรอย่างนี้ มันก็จะส่งการทำงานไปที่กระจก และในกระจก blind spot จะติดเป็นสีส้มนะครับ ด้านท้ายนะครับจะมีโลโก้ 4x4 ให้แล้วก็มีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ ตัวฝาท้ายก็มีคานผ่อนแรง Easy Lift ด้วยแต่ผมไม่อยากเปิดนะมีของลูกค้าอยู่นะครับ คันนี้ก็ยังมีการใส่กันชนท้าย Hamer มาให้ด้วยนะครับ เหล็กแบบนี้เลย แล้วก็พร้อมติดตั้งเทรลเลอร์สวิงติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็มีห่วงลากจูงสีแดงให้ เวลาคุณเปิดไฟถอยไฟ 2ดวงนี้จะติดขึ้นนะครับ นี่กับฝั่งนี้ ติดขึ้นทันทีเลยนะ แล้วก็เป็นโลโก้ Wildtrak อันนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ย้ายมาอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ และด้านหลังก็ยังมีปลั๊กชาร์จนะเป็น power outlet กับปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ สนใจรถฟอร์ดแบบนี้ Wildtrak Everest ทุกรุ่นนะครับ โทรมาหาผมที่เบอร์ขึ้นด้านล่างให้เลยได้เลยนะครับ 065-962-2479 นะครับ หรือว่าแอดไลน์ทันที ทักมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ